บริษัทผู้ผลิตรถ EV ในจีนโชว์เหนือ ทดสอบความแข็งแรงทนทานโดยการเอารถมาซ้อนกันถึง 7 คัน พอพูดถึงรถยนต์สัญชาติจีนค่ะ บางคนจะรู้สึกสงสัยในความแข็งแรงทนทาน ว่าจะสู้รถสัญชาติยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นได้ไหมค่ะ ซึ่งผู้ผลิตรถยนต์ EV ในจีนนะคะอย่าง Chery ค่ะ เขาก็เลยโชว์เหนือค่ะโดยการเอารถมาทดสอบความแข็งแรงทนทานแบบไม่เหมือนใครค่ะ การทดสอบของเขาเนี่ยนะคะเขาไม่ได้เอาไปชนหรือว่าไม่ได้เอาไป crack test อะไร แต่ว่าเอามาซ้อนกันถึง 7 คันเลยค่ะ ความแข็งแรงทนทานที่ได้จะเป็นยังไงนะคะเรามาดูข่าวนี้กันก่อนเลย โดยรถที่นำมาทดสอบค่ะคือ Chery eQ7 ค่ะ ซึ่งถ้าเรามาอ้างอิงก่อนหน้านี้นะคะเขาก็จะมีมาตรฐานความแข็งแรงทนทานของรถค่ะ เขาบอกว่ารถที่ได้รับมาตรฐานความทนทานเนี่ยเขาจะต้องรับน้ำหนักได้มากกว่า 4 เท่าของตัวรถเขาเองนะคะก็คือน้ำหนักเขาเท่าไหร่เนี่ยให้คูณไปถึง 4 เท่า ซึ่งจะถือว่าเป็นมาตรฐานที่รถคันหนึ่งจะมีความแข็งแรงทนทานได้ค่ะ แต่ตัวของ Chery eQ7 เนี่ยหรือว่า eQ7 เขาทำได้เหนือกว่านั้นค่ะ ไม่ใช่แค่ 4 เท่าแต่ซ้อนกันเลยถึง 7 เท่า ผลที่ได้ก็จะเห็นนะคะว่ารถคันล่างสุดเนี่ยเขายังคงอยู่ดีค่ะ เขายังคงไม่บุบสลายนะคะ ยังคงชิลๆอยู่ภายใต้การซ้อนกันถึง 7 คัน ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยเขามีแผ่นโลหะวางซ้อนไว้ด้วยนะ สิ่งนี้ก็ถือว่าสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยค่ะ กับการทดสอบแบบบ้าคลั่งอย่างนี้ แต่สิ่งนี้ก็ถือว่านับเป็นการสร้างความมั่นใจค่ะ ว่าหลายๆ คนที่สงสัยว่าจะสู้รถสัญชาติยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นได้ไหม จากการทดสอบครั้งนี้เขาก็เห็นได้ชัดแล้วว่าเขาสู้ได้แน่นอนค่ะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็มีคนออกมาโต้แย้งเหมือนกันนะว่านี่ก็ไม่ใช่วิธีการโปรโมทแบบใหม่เท่าไหร่ คือถ้าย้อนไปในก่อนหน้านี้ในปี 1970 เนี่ยของ Volvo เขาก็เคยมีการทดสอบคล้ายๆกันค่ะ โดยการเอารถมาซ้อนกันถึง 7 คันแบบนี้ แต่ก็มีอีกบางส่วนที่ก็ออกมาแย้งเหมือนกันว่ามันก็เทียบกันไม่ได้นะ เพราะว่า Volvo เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งแรงทนทานอยู่แล้ว ในขณะที่ eQ7 เนี่ยเขาเป็นแบรนด์สัญชาติจีนไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดเรื่องการโปรโมททิ้งแล้วมองเรื่องของความแข็งแรงทนทาน ตัวของ Chery eQ7 ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้ว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็เชื่อว่าใครที่ได้เห็นการทดสอบนี้แล้วเนี่ยจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะกับการที่เรากำลังสนใจ ซึ่งยิ่งช่วงนี้เนี่ยรถ EV สัญชาติจีนกำลังมาแรงเหลือเกิน แบรนด์ไหนที่อยากเอาไปทดสอบแบบเห็นภาพชัดเจนแบบนี้บ้างนี่เราก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจหรือว่าให้เห็นภาพชัดเจนกันไปเลยว่าความแข็งแรงทนทานที่เขาว่าเนี่ยมันแข็งแรงเบอร์ไหน